ความเดิมตอนที่แล้วแล้วครับก็ต้องหาพลังงานให้ร่างกายของผมก่อนผมตัดสินใจลดขนาดของบ้านให้เล็กลงครับแล้วก็ทำการสร้างเพดานบ้านเพื่อไว้กันฝนครับผมและนี่คือบ้านที่เราจะอยู่อาศัยกันตอนนี้ครับหลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จแล้วครับผมก็มีแผนที่ว่าจะขุดถ้ำใต้ดินครับไว้บริเวณพื้นที่สร้างบ้านของเราครับผมแต่แผนก็จบลงทันทีครับเมื่อผมขุดไม่เจอถ้ำบริเวณนี้ผมจึงตัดสินใจปิดปากถ้ำแล้วก็หันมาทำแปลงผักแทนครับผม โดยเริ่มจากการขุดทางไหลของน้ำครับเมื่อทำทางไหลของน้ำเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องทำที่ตักน้ำสำหรับนำน้ำจากแม่น้ำครับมาใส่ทางไหลของน้ำที่เราเตรียมไว้นั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำจอบสำหรับแปลงหน้าดินครับ เมื่อเราทำการแปลงหน้าดินครบหมดแล้วครับก็ได้เวลาที่เราจะทำรั้วไม้สำหรับแปลงผักของเรากันแล้วนะครับ แต่เนื่องจากเราขาดไม้และก็วัชพืชที่เป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำรั้วไม้ผมจึงจำเป็นที่จะต้องออกตามหาไม้ก่อนเป็นอันดับแรกครับแล้วก็ตามด้วยการหาวัชพืช เมื่อผมได้วัตถุดิบทั้งสองนั้นมาครบแล้วครับก็ถึงเวลาที่เราจะทำรั้วไม้แล้วก็ไปวางรั้วไม้กันเลยครับ หลังจากวางรั้วไม้เสร็จแล้วครับก็อย่าลืมวางบล็อกไม้ครับเพื่อแบ่งเขตของผักแต่ละประเภทกันด้วยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำข้าวที่เรามีครับมาทำเป็นเมล็ดข้าวแล้วก็ปลูกกันเลยครับ หลังจากปลูกข้าวเสร็จแล้วครับก็ตามด้วยการปลูกมันฝรั่งครับที่เราได้มาระหว่างเดินทางครับผมก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็คือแปลงผักของเราครับ